สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านคุณยายทองใบศรีชัยมุนนะคะ บ้านม่วงไข่ตำบลม่วงไข่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร เดี๋ยวเราจะไปชมปลูกไม้ฮวงหัวลี่ในบริเวณบ้านกันค่ะ เชิญค่ะ มาเจอแล้ว ต้นแรกสวยมากเลยค่ะ โอ้โห นี่ค่ะตัวเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ แขนซ้ายแขนขวาห่างกันแบบนี้เห็นไหมคะ โตมากๆเลย สวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปชมสวนเจอเจ้าของสวนด้วย สวัสดีจ้าคุณแม่โอ้เป็นจังไหนเลยจ้าโอ้ปลูกผักหลายเทได้นี่เนาะ
โอ้ย ไปหางปลูกผักปลูกหญ้ากินเป็นเครื่องสวนครัวเฮา
เออ จ้า
มีผักหอมมีผักกาดมีทุกแนวอยู่นี่ล่ะ
ค่ะปลูกตัวแนวอยากหยังมาเก็บกินได้เลย
เออมีอยากกล้วยก็ได้กินอยาก
จ้า
ข้าวก็ได้กินต้นไม้
เลยนะคะ
นี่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 
แซมไปกับพืชผักสวนครัวได้เลยจ้ะเห็นไหมคะ
แซมได้นี่
โตใหญ่สวยมากๆเลย ในพื้นที่บริเวณนี้ร่วม 20 ต้นนะคะ สุดยอดมากเลย ชมไปได้เลยค่ะ เชิญค่ะ ไปดูกันค่ะ ต้นใหญ่มากเลยค่ะ เชิญค่ะ โอ้โห ดูแลดีมากๆเลยค่ะ กี่เมตรแล้วคะตัดยอด
สามเมตรครับ
สามเมตรตัดยอดเห็นไหมคะ ถ้าตัดยอดแล้วเขาจะแตกออกเป็นอย่างนั้นเลย
แล้วก็แต่งกิ่งที่เขาแตกออกไปนะก็ก็จะเอากรรไกรตัดแล้วเพราะว่ามันลมมันแรงกลัวล้ม
จ้ะ
แล้วก็แต่งให้ตรงพุ่มเขา
ใช่ ค่ะข้างในค่ะโอ้โหผักสวนครัวเยอะมากเดี๋ยวเราจะไปดูฟาร์มไก่ข้างในนะคะ
ก็แตกแต่งหมด
ก็ปลูกไม้ฮวงหัวลี่เหมือนกัน มาชมกันค่ะบริเวณด้านในนะคะ นี่สูงจ้าอ่ะเข้ามาก่อนอยู่หลังบ้านนะคะ บริเวณเล้าไก่พื้นที่นี้กันไว้ไม่ให้ไก่ออกไปด้านนอกเนาะก็เอาไม้ฮวงหัวลี่มาปลูกเป็นยังไงบ้างคะพี่อื่น
ครับนี่ถ้าเรากลัวไก่มันไอ้ไก่มันเกลี่ยแล้วก็หาอะไรที่ว่ามากันไว้หน่อย
ค่ะ
แต่มันเกลี่ยเกลี่ยรอบโคนก็เป็นไรเท่ากับว่ามันพรวนดินให้เราตัดยอดแล้วยังไม่ได้ตัดกิ่งเขาตัวเนี้ย
ใช่ พรวนดินให้ อ๋อกิ่งนี้ใช่ไหม
อ่าว่าเขาเขาลอยไปปุ๊บมันจะทำให้โคนต้นเขาล้ม
ค่ะ ใช่ใช่ต้องสมดุลให้เขาเนาะมาข้างหน้าค่ะต้นนี้เลย โอ้โห สวยงามทุกต้นเลยค่ะต้นนี้ก็ตัดยอดแล้วใช่ไหมคะ
ครับตัดยอดครับตัวนี้ยอดที่เราตัดแล้วกำลังจะแตกกิ่งออกไปสองยอด
อ่า นั่นไงนั่นไงอ้าว
กำลังจะแตกพุ่มครับ
มีตาใหญ่ใหม่ขึ้นมาแล้ว
อ่าแต่กำลังจะตามใหม่เขาจะลากไปแตกพุ่ม
จ้ะมาดูต้นนี้เลยค่ะ ประทับใจมากเลยค่ะ
ครับ
โอ้โหอวบอ้วนมาก
ครับ
ๆ เลย
ครับเหมือนกันนะครับ ตัวเนี้ยเรากลัวไก่เคลียร์
โอ้โห ใหญ่มากค่ะต้นนี้พิเศษสุดๆ โอ้โหทำก๋วยเตี๋ยวก็ใส่ไข่พิเศษนะคะ
มันอยู่หลังกล้อง
อ่า
หาลูกชิ้น
โอ้โห ดูค่ะข้างบนอุดมสมบูรณ์มากจ้ะ
ครับครับเนี่ยเนี่ยครับ เดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวเสียก็บริเวณนี้ก็นะครับมีเล้าไก่มีไก่นะครับ ตอนนี้กำลังคุยเกี่ยอาหาร แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าเขาจะเกี่ยคนต้นเพราะเราต้องหาอะไรกันไว้อยู่แล้วเขาไม่เกี่ยมองเลยนะครับสภาพตอนนี้เขากิน เรามีผักมีอะไรที่ว่าเราใช้ไม่ได้เรากินไม่ได้เราก็โยนให้ไก่เขาเกี่ยกินกินกิน นี่แหละครับ พื้นที่บริเวณบ้าน ครับผมเนี่ยกับตัวกันแล้วก็เจี๊ยบก็เจี๊ยบอยู่
ปลูกได้เลยปลูกได้เลย ไก่ก็หินค่ะนะคะ เห็นไหมคะเราก็แต่งกิ่งมะม่วงลงเนาะนะคะ ด้านในก็มีกล้วยค่ะ มาทางนี้ก็มีเอ่อเนี่ยค่ะพืชผักสวนครัวเยอะไปหมดเลยจ้ามะม่วงหาวมะนาวโหผักผักอะไรคะนั่นน่ะติ้วบ่
ไอ้ผักขเม็ก
เมก
ผักเม็กผักเม็ก
ผักเม็กแล้วก็มีต้นผักหวาน
ผักหวานด้วยโอ้โหเยอะมาก
ปลูกได้
ค่ะ ก็ฝากทุกท่านนะคะที่คิดว่าอยากจะปลูกในบริเวณบ้านค่ะ เป็นไอเดียให้ได้เลยนะคะ 10 ต้น 20 ต้นค่ะ MOU ให้ค่ะ โอเคค่ะ
สุดยอดครับ
เย้